หนึ่งในดวงใจของดารามากที่สุด วุฒิศักดิ์ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน แบรนด์รังนกแท้เติมเต็มคุณค่าแห่งรัก
ช่วงดาวออฟฟิศมิสกลูตาเฮลติ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่วงดาวออฟฟิศมิสกลูต้าเฮลตี้ค่ะ ตอนนี้เดียยืนอยู่ที่กลุ่มบริษัท M Pictures ผู้นำตลาดภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ และตอนนี้ได้เวลาเข้าไปตามหาสาวผิวขาวใสกันแล้วนะคะ เข้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คิดว่าใครขาวใสที่สุดของออฟฟิศนี้คะ
พี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบอะค่ะ พี่เจี๊ยบเดินเข้ามาคือโลกจะสดใสสว่างวาบวาบเลย
ต้องยกให้พี่เจี๊ยบนางสวยเลิศเจอที่สุด ออร่าเด่นมากค่ะเห็นมาแต่ไกล
น้องแนน marketing แล้วกันครับ
น้องแนนนี่เลยค่ะ
พี่เจี๊ยบเลขาค่ะ เป็นคนผิวสุขภาพดีมาก มีออร่าเห็นไกลตั้งแต่ 3 เมตรเลย
พี่เจี๊ยบครับ พี่เจี๊ยบครับ คุณเจี๊ยบครับ
ขอโหวตให้คุณเจี๊ยบเลขาครับ ขาวเนียนชัวร์ครับ
คนอื่นเรียกเจี๊ยบผมเรียกว่าสุดที่รักครับ
อยากเห็นสุดที่รักของพี่อะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงคะ
จริงๆก็ทานอาหารให้ครบหมวดหมู่ดื่มน้ำมากๆนอนหลับพักผ่อนเยอะๆค่ะ แต่ถ้าบางวันพักผ่อนไม่พอจริง ๆ ก็จะทานวิตามินควบคู่ไปด้วยอาหารเสริมค่ะจะช่วยได้
ในเมื่อดูแลตัวเองกันดีแบบนี้นะคะ เราก็ต้องขอมอบ gift set จากบริษัทกลูต้าเฮลติมอบให้ดูแลตัวเองกันต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบนี่และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะกำลังต้องการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีต่อผิวพรรณแล้วก็ควรเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียกับพี่เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ดื่มสิ่งดีๆ ดื่มวุฒิศักดิ์กลูต้าเฮลติ
กลับเข้าสู่5มหานิยมครับ
เมื่อสักครู่ที่เราเบรกกันไปเราก็ให้ยากล่อมประสาทของให้แขกรับเชิญรับประทานไป คนละครึ่งเม็ดนะคะ หวังว่าช่วงนี้คงจะดีขึ้น
ตอนนี้ความหวังของผมไปอยู่ที่กูรูของเรา เชิญพบกับคุณบอบูและคุณแจ็คกี้ครับ สวัสดีครับโอ้โห
รู้งี้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนี่ย
ให้พิธีกรเอาใบเหลืองใบแดงมาด้วยเอามาเตือนก่อนใบเหลืองใบแดง
นี่ให้กินยากล่อมประสาทแล้วนะคะเนี่ย
เรียบร้อยนะฮะนั่งประจำที่เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับ
อะไรครับอยากจะถามความเห็นของกูรูทั้งสองดีกว่านะครับว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนและมีโอกาสจะเป็นแชมป์มากน้อยแค่ไหนเราเริ่มที่อิตาลี
ก็พูดถึงอิตาลีจะเป็นทีมที่รอบคัดเลือกส่วนใหญ่จะเล่นให้เข้ารอบนะครับก็จะไม่ดูแล้วไม่น่ากลัวแต่เป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ จะต้องเข้ารอบลึกๆตลอดแล้วถ้าปล่อยให้หลุดไปชิงได้เนี่ยโอกาสแชมป์ค่อนข้างสูง เป็นทีมที่เล่นด้วยแท็กติกอย่างแท้จริงเล่นเพื่อชนะอย่างเดียว
เน้นผลการแข่งขัน
เน้นผลการแข่งขัน
แล้วมีทีมที่เล่นเพื่อแพ้ไหมคะ มีเล่นแบบว่าตรงข้ามกับอิตาลี
มีความรู้สึกว่าไอ้ที่มันช้าๆเพราะพิธีกร
เขาก็ไม่มีความรู้นะเขาก็แบ๊วไง
ครับ
เพราะแบบผู้หญิงไม่เล่นกีฬา
ใช่
ก็อิตาลีเนี่ยก็คือขึ้นชื่อด้วยเรื่องเกมรับอยู่แล้วเล่นนำลูกเดียวนี่สามารถชนะได้เลยปิดประตูได้ยิงก็ยาก
นักเตะเด่นๆเลยของอิตาลีในทัวร์นาเมนต์นี้จับตาดู
ยุคหลังเนี่ยจะโรยลงไปหลังจากที่ขาดอย่างอันเดรียปิโลเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักนะครับขาดไปอย่างคานาวาโรที่เคยเป็น ตัวหลักในเกมรับซึ่งเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกคือหมดยุคพวกนั้นแล้วนะครับอิตาลีก็เป็นสายเลือดใหม่มานะครับ
แต่อิตาลีนี่ขึ้นชื่อครับเรื่องความหล่อ ความหน้าตาดีนะฮะจะเป็นขวัญใจสาวๆชาวไทย
สาวๆรู้จักหมดเลย
โดยเฉพาะเด็กเราเนี่ยชอบมาก
เอาเป็นว่าสาวๆทั่วไป รวมดีกว่าเราไม่ต้องไปเจาะลึกถึงเด็กเราอะไร
ไคโยตี้แล้วเนี่ย
แล้วทำไมคุณบอบูไปรู้ว่าเด็กเราก็ชอบ
เพื่อนบอกมา
พี่
ป๋องก็บอกมา
พี่ป๋องบอกมา ไปที่ทีมที่2เยอรมัน
เยอรมันเป็นทีมที่มีมาตรฐานคือจะยังไงก็ตามแต่ในเยอรมันเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยก็ต้องมีเข้าชิงมีเข้ารอบตัดเชือกนะครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเนี่ยเขาจะสร้างผู้เล่นขึ้นมาทดแทนได้ตลอดเวลาและผมมองดูว่าเยอรมันชุดนี้ เป็นทีมที่น่าจับตามองมากอย่างล่าสุดนะครับฟุตบอลโลกก็เข้ารอบรองชนะเลิศ
ครับ
ฟุตบอลยูโรคราวที่แล้วก็ได้รองแชมป์นะครับ
ก็ผมก็เห็นด้วยกับคุณบอบูนะครับเยอรมันนี่ ในทัศนะของผมนี่คือผมให้เป็นเต็งหนึ่ง นักเตะหลายคนมาจากทีมบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วนักเตะที่น่าจับตามองนี่ก็มีมาริโอโกเมสศูนย์หน้า ปิดบัญชีได้เลยครับแล้วก็ทีมเวิร์กนี่คือหัวใจของเยอรมัน เยอรมันเนี่ยพูดถึงผลงานจะดีกว่าอิตาลี เพราะถ้าเข้ารอบก็จะเข้ารอบเนี่ย8ทีมรอบรองแล้วก็รอบชิง
มาตรฐาน
เขาดีมากแล้วผมมองว่าถ้าจะมีทีมไหนที่จัดการสเปนได้น่าจะเป็นเยอรมัน
ไปที่เนเธอร์แลนด์ทีมที่3
เนเธอร์แลนด์นี่ทีมขวัญใจพี่แจ็คกี้ทีม
แอบเชียร์อยู่
ครับ
ฮอลแลนด์ก็สวยงามแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่ก็มาจากชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลกเพราะฉะนั้นประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงค่อนข้างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์สไนเดอร์โรบินฟานเบอร์ซีซึ่งเป็นคนไทยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทีมเวิร์กลงตัวนะครับแต่ผมมองว่าฮอลแลนด์ก็ยังขาดอะไรไปอย่าง
ขาดอะไรคะ
คือขาดโชควาสนา คือเป็นทีมที่
มันต้องมีด้วยเนาะ
เขาเข้าชิงฟุตบอลโลก3ครั้งนี่เขาไม่ได้เลย
แต่ก็เข้าชิง3ครั้งก็ถือว่าเป็นผลงานเลิศ
ใช่ ล่าสุดก็เพิ่งเข้าไปแล้วก็
แพ้สเปน
ต้องพามาแก้ชงหน่อยเนาะรายการ5มหานิยมของเราพามาแก้ชงนะ
แต่ถ้าดูตัวผู้เล่นของฮอลแลนด์เนี่ยนะถ้าเทียบกับ5ทีมที่เข้ารอบสุดท้ายที่คนชอบมากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ตัวเขาไม่เป็นรองใครเลย
ไม่เป็นรองใคร
โดยเฉพาะในเกมรุกเนี่ยถือว่าจัดจ้านที่สุดอย่างโดยเฉพาะยิ่งโรบินฟานเพอร์ซี่
โรบินฟานเพอร์ซี่อาร์เยนล็อบเบนฟานเดอร์ฟาร์นะเวสลีย์ชไนเดอร์ทุกคนนี่เป๊ะหมด น่ากลัวเหมือนกันครับ
ผลงานและมาตรฐานดี
ครับ
มาที่แชมป์เก่าสเปน
สเปนเนี่ยมีปัญหาอย่างเดียวคือ ถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือยัง คือตรงนี้เพราะเขาเก่งอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วนักเตะในทีมส่วนใหญ่ก็มาจากบาร์เซโลนาเรอัลมาดริด เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้ผม
ปัญหาอีกข้อคือ ตอนนี้ใครเจอสเปนเนี่ยเขาจะต้องเล่นมากกว่า 100% เขารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือแชมป์ยุโรปเก่าแชมป์เก่าแล้วก็เป็นแชมป์
ครับ
โลกด้วย
ทีมล่าสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละทีมที่เจอสเปนเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวอย่างดีเขาต้องวางแผนเขาต้องวางแทคติกวางกลยุทธ์เนี่ยทำยังไงก็ได้เนี่ยเพื่อให้โค่นสเปนให้จงได้เพราะฉะนั้นปีนี้ สเปนจะเจองานหนักกว่าเดิมเจองานหนัก
ใครที่ชมอยู่แล้วเล่นกับสเปน ก็อาจจะเซ็งๆเพราะว่าอีกทีมหนึ่งจะไม่บุกเท่าไหร่
ต้องอุดเลยแหละ
ต้องอุดครับ
ต้องอุดเลย
ถ้าเปิดเกมแรกผมว่าเสร็จสเปน
แล้วถ้าพูดถึงตัวเด่นๆนี่ก็เรียกว่าครบทั้งทีม
เหมือนเดิมครับก็ชุดเดิมชาบีเอนันเดสอิเนียสตานะครับดาวิดวิยาหายไม่ทัน พวกจากบาร์เซโลนาพวกเรอัลมาดริด
เรียกว่าแชมป์เก่าเรียกว่ายังเป็นตัวเต็ง
ยังเป็นตัวเต็ง
ครับมาที่ฝรั่งเศส
พูดถึงฝรั่งเศสนะครับล้มเหลวจากฟุตบอลโลกแบบโอ้โหน่าผิดหวังมากนะเพราะนักฟุตบอลไม่ค่อยมีวินัยนะครับทะเลาะกับโค้ชนะครับแต่ว่ายุคใหม่ โค้ชเขาก็เคยเป็นนักเตะที่เก่งมาก่อนอย่างโรลองบองนะแล้วฝรั่งเศสนี่ก็เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามนะครับแล้วนักเตะสายเลือดใหม่ที่พยายามผลักดันขึ้นมาก็ใช้ได้นะครับก็ยังมีอย่างคาริมเบนเซม่าอยู่ก็ยังโอเคอยู่แต่ผมก็มองว่ายังไม่น่าจะถึง รอบชิง
คือฝรั่งเศสที่ประสบความสำเร็จนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะต้องมีพูดง่ายๆว่ามีผู้เล่นตัวหนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นขึ้นมาคือเป็นจอมทัพขึ้นมาอย่างเมื่อตอนที่เขาได้แชมป์เมื่อปี 1984 เนี่ย คนที่โดดเด่นที่สุดก็คือมิเชลพลาตินี
ครับที่เจ้าของฉายานโปเลียนลูกหนัง
หรือปี 2002 เนี่ยที่เขาโดดเด่นขึ้นมาก็ได้ซินเนดีนซีดาน
ซีดานนะ
แต่ปีนี้ยังไม่
ใช่ไหม
ปีนี้ยังไม่มีตัวแบบนี้ที่โดดเด่นขึ้นมา
คืออย่างเบนเซม่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็มองว่าฝรั่งเศสก็โอเคแต่ว่าไม่น่าจะถึงรอบชิง
ฝรั่งเศสใครเชียร์นะฮะ โอ้โหนี่
เมื่อกี้ผมเชียร์เยอรมันอยู่ผมเปลี่ยนเป็นเชียร์ฝรั่งเศสไปแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเชียร์ตามพี่ป๋องครับ
เอาละค่ะเสียเวลาค่ะ
เสียเวลา
หลังช่วยสกรีนแขกรับเชิญหน่อยนะครับ
เราวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับนี่เรียกว่าแต่ละทีมแต่ละทีมถามเลยดีกว่ากูรูของเราอ่ะเชียร์ทีมไหนให้ได้แชมป์คุณแจ็คกี้
เยอรมันครับครั้งนี้
เยอรมัน
เยอรมัน
เยอรมันเลยนะครับ
ผมเชียร์ทีมชาติอังกฤษให้ได้แชมป์แต่คงไม่ได้แชมป์เพราะว่ารู้ตัวล่วงหน้าว่าคงไม่ถึงนะครับ
แต่ก็ยังเชียร์อยู่ไม่ถอด
ใจรักใจรัก
จริงๆแล้วทีมที่เชียร์จริงๆแล้วเนี่ยคือญี่ปุ่นนะฮะแต่ญี่ปุ่นไม่ได้เล่นบอลยุโรป
ก็ดีนะก็ดี
เขาชอบ
เสียเวลา
ตุ๋ยเขาชอบดูญี่ปุ่น
ดูเกมการแข่งขัน
ดูเกมการแข่งขันญี่ปุ่น
ชอบดู
แต่ผมชอบดูเกาหลี
สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านช่วยฝากอะไรกับเรียกว่าแฟนบอลชาวไทยนะครับที่ติดตามเชียร์
ถ้าจะดูบอลให้สนุกเนี่ยอย่าไปเล่นการพนัน
อันนี้
นะครับเพราะว่าทุกคนแบบโอ้โหพอบอลทัวร์นาเมนต์บอลโลกมาทีบอลยุโรปมาทีเนี่ยจะต้องแบบการพนันนี่จะเฟื่องฟูเงินสะพัดเลยนะผมอยู่ใกล้ๆเคียงกับจุดนี้ยังไม่เคยเห็นใครร่ำรวยเพราะการพนันเลย
ครับนี่มันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะเรื่องพนันเนี่ยเราจะไปห้ามแบบไม่ให้เลิกเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีวิจารณญาณนะครับต้องรู้จักตัวเองว่าได้แค่ไหนพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเรามาบอกเอ้ยอย่าเลิกไม่มีทางฮะอันนี้พูดเอาเรื่องจริงมาพูดกันดีกว่าครับ
เพราะฉะนั้นนะครับการพนันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปเล่นถ้าหาที่แทงไม่ได้เชิญร้านเดอะช็อคของพี่ป๋อง เรียบทางด่วนนะครับ แต่ใครลองไปดูเดอะช็อคเรียบทางด่วนนะ
อร่อยอาหารอร่อยมากครับผมชอบไป
ไปดูแล้วไปสะกิดเด็กเสิร์ฟมีไหมมีไหมอะไร
ไม่มี ผมแทรกนิดเดียวฮะเราคุยกันตั้งเยอะแยะเนี่ยไม่คิดจะถามชื่อน้องบ้างเหรอครับ เราไม่อยากรู้จักชื่อน้องข้างหลังบ้างเลยเหรอ
น้องก็เป็นตัวแทนแบบแต่ละชาติมาเฉยๆ
อ๋อโอเคเพราะว่าผมไม่ได้อยากรู้จักแจ็คกี้กับบอบู ผมอยากรู้จักน้อง
เขามาให้ความรู้
ผมไม่ได้อยากได้นี่ฮะ
เขามาให้ท่านผู้ชม
อ๋อโอเคโอเค
โอเคนะโอเคนะ
เดี๋ยวคุณต้องจัดอันดับคุณฟังเขาหน่อยว่าเขาวิเคราะห์ยังไง
เลอะเทอะสองคนนี้
ผมจะบอกให้นะครับว่าผมนั่งดูมาเนี่ยตั้ง5ท่านเนี่ย
ว่าไงดี
คนที่มีภูมิรู้ที่สุดคือนู่นครับจุ๊บจิ๊บครับ ผมดู Heart of Gold จะดูเรื่องฟุตบอลข้อมูล
ไม่ได้อะไรเลย
แต่งตัวบ้าๆบอๆ
ไปดูบอลไทยใช่เลยไปดูบอลไทยใช่เลย
ก็ยังโอเคกว่าก็ยังโอเคกว่าครับ
โอเคกว่าเข้าใจ
ก็ยังโอเคกว่า
แล้วตกลงชื่อน้องไม่คิดจะทำความรู้จัก
ยังไม่จบ
นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับกูรูฟุตบอลของเรานะครับคุณบูรณิตรัตนวิเชียรและคุณอดิศรพึ่งยาคุณบอบูคุณแจ็คกี้ขอบคุณครับ